คุณป้าแนนนี่มาแล้วจ้า ช่องแนนนี่พีชาแนลนะจ้า วันนี้คุณป้าพามาแย่งต้นไม้มงคลน่าปลูก อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่คือ กวักพระพรหมนะคะ กวักพระพรหมปลายฝนต้นหนาวแล้วก็มาส่องดูต้นไม้ป๊าดแตกหนอพยูมีนี่ แตกหนอหลายค่ะ อันนี้คือดินยุบยุบลงไปเยอะมากเลยนะคะคุณป้าก็ดูแลอยู่นะ ไม่ได้เติมดินหรอก <laughs> ดูแลโดยการเอาเปลือกไข่ เปลือกไข่เนี่ยมาใส่ให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยแบบธรรมชาติแบบนี้นะจ๊ะ ไม่เคยให้ปุ๋ยอินเอปุ๋ยเคมีนะ อันนี้ก็เลี้ยงเลี้ยงดูแบบธรรมชาตินะคะ กวักพระพรหมนี่ต้นนี้นะคะ สวยงามมาก ส่วนต้นต้นนี้โทมโทมรากรากลอยผุ่นแล้วคันเบ้า เห็นไหมคะนี่ มีแต่รากเลยรากลอยดินดินเขายุบลงไปเยอะมากเลย วันนี้คุณป้าก็เลยมาดูว่าเขาโทรมมาก เพราะฉะนั้นก็จะต้องทำการแยกแล้วเอามาปลูกใหม่ เพราะว่ารากลอยแบบนี้ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งเพื่อนๆอาจจะเอาดินมามาเติมได้เลยนะ แต่วันนี้คุณป้ามีกระถางเยอะหน่อยก็ก็เลยว่าจะแยกเนี่ยแยกออก แยกออกไปปลูกเขาจะโตไวโตไวกว่านะคะ เพราะว่าได้ดินใหม่ปุ๋ยใหม่เขาก็จะงามไวขึ้น อันต้นนี้โทมโทมนะคะ กระถางนี้ ปลูกไว้นานแล้วแหละ ที่โทรมมากบางทีก็ฝนตกถี่เกินนะคะ เนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ไว้ขายบ้าง ขายบ้างให้เพื่อนฝูงบ้างนะคะ นี่ แตกหน่อเยอะเลยนะคะ แตกหน่อเยอะเลย แล้วดินนี้ก็จะเป็นดินดินดินเก่าแล้วคุณป้าจะมาผสมปลูกอีกทีหนึ่ง นี่แกะออกมาแล้วเราก็แยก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 ออกมานะคะ อันไหนจะใส่จะใส่กระถางใหญ่ใส่กระถางเดิมก็ใส่ใส่ลงไปได้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเติบโตมาอีกทีหนึ่งเนาะนี่คือการแยกแยกก็แยกง่ายๆค่ะ บีออกบีออกบีออกนี่ได้เยอะแยะมากมายเนี่ยทำไมคนขายต้นไม้ถึงรวย <laughs> บ่รวยแต่ข่อยนี่แหละค่ะ นี่ ต้นนี้ที่จริงเราก็แยกได้นะคะ หน่อเยอะแยะมากมายเลยนี่ หน่อเล็กหน่อน้อย แต่ว่าคุณป้าก็กะว่าจะเติมดินเอาเพราะเขากำลังสวยเลยไม่อยากแยกเห็นไหมนี่ ใบเหลือมโม่งโม่งโม่งอยู่ นี่จ้ากวักพระพรหมนะคะ เป็นต้นไม้เสริมดวง เสริมโชคลาภนะคะ นี่ต้นนี้ปลูกปลูกไว้ตั้งแต่ต้นเล็กๆ ยังมีหน่อขึ้นมาเลยเนี่ย ยังแทงหน่อขึ้นมาสามหน่อเลยนะ อ่า เป็นต้นไม้เสริมดวงเรียกโชคลาภเงินทองหลายๆคนก็อ่าใช้ปลูกเพื่อเสริมสร้างสิริมงคลให้แก่ชีวิตเนาะ โชคลาภสุขภาพค้าขายเอาตั้งไว้หน้าบ้านหน้าเฮือนซ่านเด้อจะได้ร่ำรวยร่ำรวยเรียกโชคเรียกลาภจ้า สวยงามมากเลย เขามีอัตลักษณ์โดดเด่นก็คือริ้วลายบนใบสีเขียวนี่แหละ เขาจะมีชนิดด่างด้วยนะ แต่คุณป้าไม่ได้ปลูกชนิดด่าง นี่วิธีการปลูกพอเราแยกมาแล้วเราก็ใส่ใส่ดินลงไปนะคะ ที่ก้นที่ก้นกระถางนะคะ ไม่ไม่ไม่เยอะ จากนั้นเราก็เติมดินเติมดินขึ้นมา เติมดินขึ้นมาประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพอเขายุบเราก็สามารถเติมดินได้ หรือย้ายกระถางใหญ่ได้ จะได้โตเร็วโตไวนี่ กระถางที่เหมาะสมก็จะทำให้ต้นไม้เรางามเด้อ นี่งามค่ะ น่าปลูกมากเลยนะ ใครใครที่ชอบเขียวๆริ้วๆลายๆแบบนี้นะเนี่ยคุณป้าหลงไหลมากเลยนะคะเนี่ยสวยงามมากเลย เนี่ยต้นเล็กต้นน้อยถึงสิขี้ห้ายเดี๋ยวก็งามเด้อคันปลูกขึ้นนั่น <laughs> เราก็จะเตรียมกระถางที่พอดีพอเหมาะกับกับต้นไม้ของเรานะคะ จะได้ไม่รากเน่าเนาะ จะได้สวยงาม นี่จ้า